ต้นผักเสี้ยนค่ะทุกคนรู้จักไหม Garlic Mustard ภาษาอังกฤษใช่หรือไม่ กลิ่นกระเทียมค่ะ แล้วก็มัสตาร์ดผสมกัน นี่ต้นเดียวๆ ดูง่ายๆ ขึ้นมาแบบนี้แหละค่ะ ใบเหมือนเป็นรูปหัวใจเว้าๆ นะ กลิ่นกระเทียมคลุ้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลัง เนี่ยค่ะ เป็นใบๆ ขึ้นมาแบบนี้แหละ ต้นของเขา ภาษาเยอรมันเรียก Knoblauchsrauke Knoblauchsrauke ออกดอกแล้ว อยู่ในป่าค่ะวันนี้ นะคะ นี่ก็ใช่ Knoblauchsrauke Garlic Mustard คนไทยเรียกผักเสี้ยน ตั้งชื่อเปรียบเทียบไป แต่จริงๆ แล้วไม่ใช่ผักเสี้ยนค่ะ ไม่ใช่ผักเสี้ยนนะคะ ผักเสี้ยนไม่มีกลิ่นกระเทียม ไม่มีกลิ่นมัสตาร์ด เพราะว่าเราจะเก็บยอดแบบนี้ค่ะไปดอง เขาจะมีความขมเหม็นหืนมาก กินไม่ได้ถ้าสด บางคนก็กินสดได้นะ กินน้อยๆ ถ้าดองแล้วรสชาติก็จะเหมือนผักเสี้ยนค่ะ ก็เลยได้ชื่อว่าผักเสี้ยน ผักเสี้ยนของคนไทยค่ะทุกคน ต้นแบบนี้แหละค่ะ กำลังออกดอก Knoblauchsrauke เยอรมัน Garlic Mustard ภาษาอังกฤษ ไปเก็บกันค่ะ